รายการเปิดกล้องส่องโรงเรียนวันนี้ จะพาท่านมาชมการเตรียมความพร้อมและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนนาจานซับสมบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีพื้นที่ติดกับจังหวัดชัยภูมิ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึง ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา 2565 นี้ โรงเรียนนาจานซับสมบูรณ์ มีความพร้อมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อลูกๆทุกคน
สวัสดีครับ ผมนายธินกรเทาดีนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนนาจารย์ทรัพย์สมบูรณ์นะครับ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนนาจารย์ทรัพย์สมบูรณ์ นาจารย์ทรัพย์สมบูรณ์เป็นโรงเรียนที่อยู่ติดชายแดนระหว่างขอนแก่นชัยภูมิ ทำการเรียนการสอน 3 ระดับก็คืออนุบาลจนถึงม.3 นะครับ การศึกษาภาคบังคับ โรงเรียนเรามีบุคลากรครู 15 คน นักการภารโรง 1 คน แล้วก็ผู้บริหาร 1 คน เขตบริการโรงเรียนเรามี 2 หมู่บ้านก็คือบ้านนาจารหมู่ที่ 1 และบ้านทรัพย์สมบูรณ์หมู่ที่ 9 โรงเรียนนาจารย์ทรัพย์สมบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 พร้อมที่จะทำการเปิดทำการเรียนการสอนออนไซต์เต็มรูปแบบ ในปีการศึกษา 2565 นะครับ ในภาคเรียนที่ 1 นี้ ไม่ว่าจะทางด้าน สถานที่ บุคลากร หรือแม้แต่เอกสารต่างๆ ที่ต้องมีที่ต้องใช้ในสำนักงานในโรงเรียน แผนปฏิบัติการ และวิธีป้องกัน โควิด ซึ่ง เราได้วางแผนไว้ว่า เราจะบริหารจัดการในการเปิดการเรียนการสอนอย่างไร
ในโอกาสต่อไปรายการเปิดกล้องส่องโรงเรียน จะพาท่านไปเยี่ยมชมโรงเรียนอื่นในสังกัดอีกนะคะ